แต่ถ้าไม่ใช่ความบังเอิญล่ะ มันคืออะไร มีคำถามที่เกิดขึ้นกับสถานที่ต่างๆมากมายทั่วโลก ที่นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถให้คำตอบได้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร และเหตุผลที่มันมีอยู่นั้นเพื่ออะไร จริงๆแล้วผมเป็นคนที่สนใจเรื่องความลี้ลับอื่นๆด้วย อย่างเช่น บนทุ่งข้าวสาลีที่เรียกว่า คอปโซโค สัญลักษณ์เหล่านี้มีผู้พยายามพิสูจน์ว่ามันเป็นฝีมือของมนุษย์บนโลก ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวทำขึ้น โดยได้ทดลองทำเลียนแบบขึ้นในพื้นที่ลักษณะเดียวกัน แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีใครคนไหนที่ทำได้สำเร็จ หรือทำได้เหมือน เพราะจากลักษณะที่ต้นข้าวแต่ละต้นมันโน้มงอ ลาบไปกับพื้นนั้น มันเป็นการงอแต่ไม่หัก ต้นข้าวทุกต้น ยังสามารถกลับขึ้นมาตั้งตรงได้อีก ซึ่งผิดกับการทดลองที่ที่พวกเขาทำกัน ต้นข้าวจะหักล้มเสียหายไปเลย แล้วทิศทางที่มันล้มไปก็เป็นความประณีตเกินกว่าเครื่องมือของมนุษย์จะทำได้ คือหากมันพับเป็นรูปวงกลมทุกต้นพับไปในทิศทางที่เป็นรัศมีทำมุมกับจุดศูนย์กลางได้อย่างพอดี แม่นยำเหมือนกันทุกต้น อาจจะเป็นเพราะผมสนใจเรื่องพวกนี้กระมังจึงทำให้ต่อมความกระหายใคร่รู้ของผมทำงานอยู่ตลอดเวลา และก็รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เห็นข่าวการค้นพบสถานที่พิกลพิกลเหล่านี้ ลมเย็นๆพัดมาปะทะ หนังตาผมจนแทบจะลืมไม่ขึ้น ตอนนี้ผมรู้สึกง่วงมาก ทั้งๆที่กำลังเดินอยู่ ผมสะบัดหน้า ส่ายไปส่ายมาเหมือนพยายามสะบัดความง่วงให้หลุดออกจากตัวให้ได้ ในใจคิดว่า หรือจะเดินกลับไปนอนเล่น เพื่อหลับสักงีบ เท่ากับเป็นการพักผ่อนเอาแรงสำหรับขากลับด้วย แต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่า ฉันอุตส่าห์ดันด้นมาเพื่อจะได้ชื่นชม กับอนุสาวรีย์แห่งความพิศวงแห่งนี้ จะมานอนเล่นทำไม ผมจึงตัดสินใจทำตัวให้กระฉับกระเฉงอีกครั้ง คราวนี้ผมกระโดดพร้อมกับสะบัดแขนสะบัดขาเพื่อเรียกความตื่นตัวให้กลับคืนมา ขณะที่กระโดดอยู่นั้น แวบหนึ่งก็เกิดความคิดมาว่า ลองวิ่งไปรอบๆ ไอ้เจ้าก้อนหินพวกนี้ดูดีกว่า อย่างน้อยก็เก็บเป็นประสบการณ์การวิ่งรอบก้อนหินสี่ทิศนี้เป็นคนแรก